สี่วิธีปรับฮวงจุ้ยด้วยตัวเอง สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับสี่วิธีปรับฮวงจุ้ยด้วยตัวเองนะครับทำแล้วรวยเลยทันทีนะครับไม่ต้องรอทำเองได้เลยนะวันนี้เลยนะครับฮวงจุ้ยเนี่ยหลายๆคนคิดว่าเป็นเรื่องยากนะเพราะว่ามันต้องรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับถึงจะสามารถค่อยมาจัดการมาปรับแก้ได้แต่ในความเป็นจริงนะฮวงจุ้ยเราสามารถปรับแก้ได้เองเลยทันทีได้ง่ายๆด้วยทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรมากมายนะครับเราสามารถทำให้เรื่องร้ายๆมันหายไปได้เลยทันทีแล้วก็ทำให้เรื่องดีๆมันเข้ามาได้เลยทันทีด้วยเช่นกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเคล็ดลับพิเศษเลยนะที่ซินแสทุกคนจะใช้สี่วิธีนี้ในการปรับฮวงจุ้ยและรับรองนะครับว่าแค่ปรับเนี่ยได้ผลเลยวันนี้นะครับวิธีแรกก็คือการทำให้สว่างสิ่งหนึ่งนะครับที่ฮวงจุ้ยร้ายๆเกลียดเลยเนี่ยก็คือความสว่างนั่นเองนะครับเมื่อเวลาที่เราต้องการปรับฮวงจุ้ยตรงไหนให้ดีนะครับเทคนิคที่หนึ่งที่สำคัญและง่ายที่สุดและทำได้ทันทีนั่นคือการทำให้สว่างนั่นเองถ้าพื้นที่บริเวณนั้นคุณมีไฟอยู่แล้วนะครับก็เปิดไฟบ่อยๆเปิดไฟให้มันสว่างสว่างขึ้นนะครับแต่ถ้าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมันไม่มีไฟคุณก็ไปเสริมด้วยการหาโคมไฟนะครับตั้งพื้นตั้งโต๊ะก็ได้นะครับเอาง่ายๆเลยเปิดให้มันสว่างๆอยู่ตลอดนะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าและพื้นที่บริเวณไหนล่ะที่ควรจะทำให้สว่างคำตอบก็คือว่าบริเวณไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นเองนะครับฮวงจุ้ยที่สว่างเนี่ยจะส่งผลให้คุณเห็นชัดนะครับความคิดก็สว่างไสวนะครับจะทำอะไรคิดอะไรเนี่ยมันก็มักจะถูกต้องถูกเวลานั่นเองนะดังนั้นพื้นฐานเบสิกในการปรับฮวงจุ้ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่มันหมองหม่นดวงไม่ดีเนี่ยเราปรับให้สว่างก่อนยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือเช่นโต๊ะทำงานของคุณเนี่ยสว่างพอหรือเปล่านะครับถ้ามันออกส้มๆออกเนือยๆเนี่ยมันเป็นพลังงานหยินนะครับพลังงานหยินคือพลังเหนื่อยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราเหนื่อยตามไปด้วยนั่นเองเวลาที่เราทำงานนั่งโต๊ะทำงานทีไรแล้วรู้สึกเหนื่อยเป็นไปได้ว่าแสงเราไม่พอนะครับวิธีแก้ก็คือเราเพิ่มแสงสว่างแสงสว่างเยอะๆเราจะเรียกพลังงานหยางนะครับซึ่งเป็นพลังงานแห่งความกระตือรือร้นความ active นั่นเองถ้าสว่างมากพอคุณก็จะมีพลังงานเต็มที่เลยคิดการสิ่งใดทำงานสิ่งใดเสร็จรวดเร็วสว่างสมใจนะครับดังนั้นวิธีการแก้อย่างที่หนึ่งก็คือการทำให้สว่างเนี่ยทำให้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์ทันทีอยู่ตรงไหนสว่างตรงนั้นนะครับต่อมาเทคนิคที่สองที่ซินแสใช้กันเป็นประจำนั่นก็คือความสะอาดนั่นเองที่แรกคือห้องนอนที่ที่สองก็คือห้องทำงานนะครับเราควรจะทำสองที่นี้ให้สะอาดนะไม่ควรมีกลิ่นอับเหม็นอับไม่ดีนะครับดังนั้นสองที่ที่เราอยู่เป็นประจำนะรวมถึงที่อื่นๆด้วยถ้าคุณอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นประจำควรจะต้องปลอดโปร่งโล่งสบายมีหน้าต่างมีที่ระบายอากาศที่ดีพอนะครับความอับชื้นเนี่ยทำให้เกิดสปอร์สปอร์ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องทำให้สะอาดไม่ใช่แค่สะอาดเรื่องอากาศนะครับพื้นต้องสะอาดเฟอร์นิเจอร์ของที่เราใช้ต้องสะอาดนะครับความสะอาดจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะไม่ป่วยง่ายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายถ้าทำได้จะทำให้ฮวงจุ้ยเราดีขึ้นทันทีเลยต่อมาเทคนิคที่สามนั่นก็คือความสะดวกนั่นเอง แปลว่าของในห้องไม่ควรรกนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยทุกบริเวณในบ้านเลย รวมถึงในที่ทำงานเลยเนี่ยไม่ควรรกเลย บริเวณไหนก็ตามที่เราต้องเดินผ่านที่เราต้องเห็นทุกวันนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมเราอาจจะเน้นที่สองจุดแรกก่อนคือ บริเวณที่ทำงานกับบริเวณห้องนอนเนี่ยไม่ควรรกนะครับ ความรกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งแรกเลยที่ทำให้สะสมฝุ่นได้สะสมสิ่งสกปรกเข้าไปได้จริงไหมเวลาเรามีของรกๆกองๆกันนะครับ ฝุ่นมันก็จะไปกองไปสะสม แล้วพอฝุ่นเยอะๆเข้าเชื้อโรคก็เกิดได้โตได้นะครับ สปอร์ก็จะเติบโต พอสปอร์เติบโตเราก็จะเริ่มป่วยแล้วนะครับ เหมือนมันเหมือนกับมีเชื้อโรคมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เราไม่ต้องการเนี่ยเข้ามาเกาะตามสิ่งของที่รกๆต่างๆตามบ้านนั่นเองนะครับ พอมันเริ่มเยอะขึ้นเราก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะ บางครั้งกำลังจะออกไปหาเงินหาทองป่วยซะก่อนเราก็เสียโอกาสไปด้วยนะครับ ดังนั้นพื้นฐานเลยก็คือเทคนิคนี้เราต้องทำห้องให้เรียบร้อย เมื่อเราเห็นห้องเราเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเราก็จะรู้สึกน่าอยู่น่าเดิน ถ้าพูดถึงหลักฮวงจุ้ยนะครับ พลังงานดีๆเนี่ยมันก็จะสามารถวนเวียนในห้องได้เลยทันทีนะครับ โดยไม่ติดขัดกับสิ่งของที่รกต่างๆนั่นเองนะครับ ของที่ไม่จำเป็นไม่ได้ใช้เนี่ยไปเก็บที่อื่นได้ เก็บนอกห้องได้ก็ดีนะครับ ถ้าในบริเวณบ้านด้วยนะครับ ในตัวบ้านด้วย ในโถงทางเดินด้วย ยิ่งรกน้อย ยิ่งรวยนะครับ ต่อมาเทคนิคที่สี่ นั่นก็คือการที่เราต้องทำให้เป็นนิสัยนั่นเองนะครับ นั่นคือสามข้อแรกเนาะ สว่าง สะอาด สะดวก ต้องทำให้เป็นนิสัยเลยนะครับ ถ้าเราจัดวันนี้วันเดียวแล้วเราก็ปล่อยให้มันรก ให้มันมืด ให้มันสว่างวันอื่น ไม่มาเปิดไฟ ไม่มาทำให้สะอาดนะครับ นานๆเข้ามันก็กลับไปเสียอีก ฮวงจุ้ยเนี่ยจะส่งผลกับมนุษย์เรากับคนที่อยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเดือนสองเดือนจะมักจะเห็นผล เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าอย่างน้อยๆเมื่อเราทำให้มันสะอาดแล้ว ให้มันสว่างแล้ว ให้มันไม่รกแล้วเนี่ย เราควรจะต้องสร้างนิสัยของเราให้เป็นแบบนั้นไปยิ่งนานยิ่งดีนะครับ อย่างน้อยๆสามเดือนเนี้ยพยายามทำให้มันเป็นแบบนั้น เพื่อจะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลยทันทีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรายังละหลวมลืมเปิดไฟบ้าง ปล่อยของรกบ้าง ไม่นานพลังงานดีมันก็หายไปหมดนั่นเองนะ ดังนั้นข้อที่สี่จึงถือว่าเป็นข้อที่สำคัญจะทำให้คุณมีความโชคดีณวันนี้ทันทีและเกิดขึ้นต่อเนื่องระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นสี่เทคนิคที่เอาไปสามารถปรับแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้เลย สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้นะฮะ โอเคแล้วครับ ก็ผมอาจารย์เซินนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับ คอมเมนต์ทิ้งมาได้เลย เดี๋ยวผมจะช่วยเข้าไปดูเข้าไปตอบให้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะครับ ก็จะเสนอสาระฮวงจุ้ยแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย พบกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ